สามารถไปร่วมบุญได้ สำหรับผู้ที่มาใหม่ก็ไปต่อแถวในโซนด้านหลังศาลาในการถวายอาหารบิณฑบาต
ถอดรองเท้าไว้รอด้วยนะครับ ถอดรองเท้าไว้รอ
ที่ด้านหน้ากองหน่วยการก็จะมีต้นผ้าป่ามงคล ให้เราได้ร่วมทำบุญกับหลวงปู่ก็สามารถร่วมในการถวายได้ เนื่องจากว่าวันนี้พระเรามาเยอะ ลูกศิษย์ผู้ชายใส่บาตรเสร็จก็จะช่วยทยอย ในการรับอาหารบิณฑบาตร่วมกัน ในห่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเราพร้อมกันที่ศาลา ประรำพิธีด้านพระใหญ่ เพื่อที่จะได้ร่วมในการประกอบพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ หลวงพ่อชินเทศในภาคเมื่อคืนตีหนึ่งว่า สิ่งที่สูงสุดควรจะนำสิ่งที่มีค่าสูงสุดในการบูชา ท่านบอกว่าองค์หลวงพ่อเฟื่องท่านบอกว่าสิ่งที่สูงสุดควรจะบูชา ไว้เหนือสูงสุดเช่นเดียวกัน คนที่จะบูชาในสถานที่สูงสุดวันนี้ ท่านใดมีอารมณ์สารีริกธาตุมีทองคำอยากจะร่วม บรรจุบนเศียรพระเกศของพระพุทธปฏิมาปางเชียงแสง สิงห์หนึ่งก็สามารถถวายที่องค์หลวงปู่เฉลิมได้ในช่วงที่จะบรรจุนะคุณโยมช่วงประมาณเก้าสิบนาฬิกาเป็นต้นไป หลวงพ่อชินท่านก็นำพลอยมาร่วมบรรจุด้วย ท่านใดอยากจะร่วมบูชาก็สามารถบูชาที่กองอำนวยการได้ เป็นภาพมงคลทุกๆปีในงานยุทธนมงคลหลวงปู่ เราจะมีองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายรูปที่เรามีความคุ้นเคย ไม่ว่าจะเป็นสายศิษยานุศิษย์หลวงปู่ศรี องค์หลวง องค์หลวงพ่อมานะหรือที่เราทราบองค์หลวงพ่อนะ วันนี้องค์ท่านก็เมตตามาร่วมประกอบพิธีด้วยหลายหลายรูปด้วยกัน เราก็ได้เห็นองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ในช่วงบิณฑบาตก็มีการทักถามถามข่าวข่าวในการเป็นอยู่ของท่านก็เป็นบุญของเรา นี่แหละถือว่าเป็นเนื้อนาบุญที่เราได้ร่วมในการสร้างมาเหมือนที่หลวงพ่อชินท่านเทศว่าปุเบกตปุญญาตา คนที่มาร่วมงานการบุญกันนี้ถือว่าไม่ธรรมดา ต่างเป็นผู้เคยร่วมทำบุญ ร่วมกันมาตั้งแต่อดีตชาติ ในสมัยที่พระพุทธเจ้าเราบังเกิดในอินเดีย จึงบอกว่าในวันนี้ดีนะพระมาโปรด จึงเลิกโกรธเลิกหงุดหงิดเลิกอิจฉา เลิกมักง่ายมาลายสิ้นเลิกนินทา เลิกพูดจา ไม่ชวนฟัง เลิกซึมซาบยามเหยียบเลิกเกียจค้านเลิกเป็นทาอวดโตคุยโอหัง เลิกฟุ่มเฟือยเย่อหยิ่งเลิกชิงกันเลิกเบียดกัน ลากหลวงเลิกโกงกัน เลิกเยชั่วมัวมองเลิกปองร้าย เลิกอบายมุขเป็นสุขฉัน เป็นกัญชายาเหล้าเลิกเมากัน เลิกมานานเสียให้สิ้นอย่าเห็นดี เพราะฉะนั้นการที่มีพระสงฆ์มาโปรด ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคลเราก็มีโอกาสกราบพระสงฆ์ผู้มีความสำคัญในพระพุทธศาสนา เหมือนครั้งที่พระสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายพระสงฆ์เหล่านั้น ล้วนแต่เป็นเอหิภิกขุปสัมปทา คือได้ทำการอุปสมบท กับพระพุทธเจ้าทั้งหมด วันนี้เรามีจิตใจ เอิบอิ่มในการได้ร่วมทำบุญกับหลวงปู่ถือว่าเป็นบุญญาธิการ ภาษาบ้านเราถือว่ามาร่วมงานยุทธนมงคล โยมบางท่านเนี่ยไม่รู้จักศัพท์ในการใช้กับพระ ไม่รู้จักว่าเอ๊ะวันเกิดหลวงพ่อวันนี้จะพูดอะไรดี จะใช้คำว่าไง เดินไปหลวงปู่เฉลิมเดินไป โยมใส่บาตรไปโยมก็ความไม่รู้จักภาษา หลวงปู่หลวงปู่เฉลิม Happy Birthday นะเจ้าค่ะโอ้นี่ยุ่งยากนะอย่าไปพูดถวายมุทิตา เกียรติแด่องค์ท่านให้